อาทินาทานาเว ลามาเนสิกขาปาทังสมาธิยามิมุสาวาทาเว ลามาเนสิกขาปาทังสมาธิยามิสุราเม ลายามาจาปมาสถานาเว ลามาเน สิกขาปาทังสมาธิยามิ
ไปทุกวัดนะผมได้รางวัลจากสะดุ้งเด็กเด็กร้องหมดแน่ผมก็ธรรมชาติของผม
ก็คือธรรมชาติของเราเลย
ครับผมไม่เคยไปเบ่งเบิ่งอะไรไปมันเองตะโกนมันก็ต้องหมดเสียง
อันนี้เลยไหมครับเจ้าของเสียงใช่ไหมครับ เจ้าของเสียงเนาะครับผม ผมขอหน่อยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คุณลุงครับสอบถามหน่อย คุณลุงนี่เป็นมัคทายกที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับคุณลุง
มันก็หลายปี 40-30 ปี30 ปีได้
30 ปี
ครับ
ปกตินี่จะเป็นผู้นำอาราธนาศีลด้วย
ครับไปทุกวัดนะเชิญเขาเชิญ
ทุกวัดเลย ถ้าเชิญ
ครับ
วัดอะไรบ้างครับคุณลุงที่เราไป
วัดน้อยวัดโพวัดอะไรวัดทุกวัดเนี่ยในอมตะ ผมได้รางวัลจาก อมตะมา
ได้รางวัลด้วย
ครับไอ้นิกรม
อ๋อโอ้คุณวิกรมให้เองเลย
ครับมางานศพไงเขาไม่ยินเสียงเขาเรียกผมไปหาเขาเขาบอกจ่ายไม่เลี้ยง เอาไปกินขนมเขาบอก
อ๋อก็ให้รางวัลเลย
<laughs> ครับแล้วมีคนราดน้ำซีเสร็จคนเดินมาให้อ่ะ
อ๋อคือเสียงดังขนาดไหนคุณลุง
ก็ผมก็ธรรมชาติของผม
ก็คือธรรมชาติของเราเลย
ครับผมไม่เคยไปเบ่งเบิ่งอะไรไปมันเอง
คือเราไม่ได้ตะโกนไม่ได้อะไร
ไม่ไปรับตะโกนมันก็ต้องหมดเสียง
ต้องหมดเสียง
ครับอันนี้มันไปของผมยืนพื้นตลอดถ้ากี่บทกี่บทผมก็ไปผมอย่างนั้นหมดใช่ป่ะ
อ๋อ คือโดยบุคลิกเสียงเราเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราไม่ได้เสียงดังอะไร
ครับ ครับก็ลองขึ้นวัดไปวัดน้อยมาพระสะดุ้งอ่ะ
อาสะดุ้งเลย
เด็กเด็กร้องหมดแน่
รอ
แล้วอาจารย์บอกหาคนมาราดาศิลป์มาแข่งหน่อยที่เนี่ยหมาหอนน่ะ
ผมอาจารย์บอก
ครับ
แล้วใครได้มาแข่งลูก
ก็ไม่มีใครมาแข่งเราก็มาฟังว่าบอกแพ้พวกหมดเนี่ย
อาณาติปาตาเว ลามาเน สิกขาปาทังสมาธิยามิ อาทินาทานาเว ลามาเน สิกขาปาทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเว ระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเม รยมัชฌะปมาทฐานาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ